โอเคนะครับ วันนี้ เรามาดูปลากันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน
What?
เห็นไหม แล้วดูในรถเห็นไหมติดแหนะครับเนี่ย เราดูนี่เห็นไหม เต็มรถเลยนะครับดู
Minute.
นะครับ
I'm sorry.
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้เยอะไหมนะครับเดี๋ยวเอาออกมาจากนี่กัน
Okay.
นี้นะครับ ออกมาก่อนนะครับ ได้ไหม
Oh, yeah, you are my.
นะครับ อันนี้นะครับ ได้ไหมนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะฮะมาแล้วนะครับ นะครับได้แค่นี้นะครับ ใช่ไหมหลบหลบหลบเดี๋ยวพ่อเอาปลาออกก่อน แล้วก็นี่นะครับ
No.
เอาทีเด็ดก่อน
Why?
เดี๋ยวคอยดูทีเด็ดนะครับบาทเดียวนะครับ
Okay, go back. Okay, bye.
นี่ทีเด็ด
Ah!
นี่คือทีเด็ดนะครับ นี่นะครับทีเด็ดนะครับ บาทเดียวนะครับ บาทเดียวเองนะครับดูนะครับทีเด็ด
Yep.
นะครับ ดูนะครับ ปลามันขึ้นนะครับ เนี่ยทีเดียวนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ดูนะครับทีเดียว นะครับ ได้อุ้มขึ้นเลยนะครับ
Oh, no.
อุ้มขึ้นฝั่งเลยนะครับเนี่ยทีเดียวเองนะครับเนี่ย
Oh,
ยังอยู่ในรถอีกนะครับยังไม่หมดนะครับดูนะครับ
Oh, mommy,
มีปลาดุกด้วยนะโอ้โหปลาดุกนะ
oh.
อีไปไหมไปไหมหลบลูกปลาดุกตัวใหญ่ ปลาดุกอุ้ย
Wait. Wait! Wait!
โอ้ตัวใหญ่นะครับ
Wait!
โอ้มีหินมาด้วยนะครับถึงว่าไม่
Oh, give me the milk, please.
หนัก
Get.
โอ้นะครับเยอะมากนะครับ
What? Ruby,
เยอะมาก นะครับดูนะครับ
scurry ice. You open the ice,
นะครับโบกนี้นี่ทีเดียวนะครับโอ้ไม่ต่ำกว่า
open the ice. Show me,
เกือบร้อยมั้ง
don't take it.
นี่ทีเดียวเองนะครับเนี่ย
Go
เดี๋ยวปลดก่อน
ice. Get out, go in.
ใช่ไหมเข้าไปในบ้านไปลูกไป โอ้ปลดไม่ได้เลย <laughs> ปลดไม่ได้เลยนะครับ ปลดไม่ออกนะครับ
Cap?
มัน โอ้ปลดยังไงวะเนี่ย ปลาดุกนะครับอันตรายนะครับ
What?
โอ้ยนะครับ ดูนะครับปลาดุก ไปไหมเข้าบ้านไปเดี๋ยวรถมาไป เข้าบ้านก่อน โอ้ปลดไม่ได้นะครับดูครับติดเลยนะครับดู นะครับ อย่างนี้ต้องหักออกนะครับ หักออกอย่างเดียวนะครับ ดูครับ จะติดอะไรเยอะ จะติดอะไรขนาดนั้นนะครับดูนะครับ โอ้ เลยทีเดียว
I know what the car is.
อ๋อ
David.
นะครับ
Huh?
เอ๊ะ โอ้ไฟไหมกดไม่ได้เว้ย
Oh.
มันติดนะครับ
Oh.
โอ้ติดปลาดุกนะครับเนี่ยปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย
Baby, no.
โอ้ติดปลาดุกเว้ยเอาไงดีวะ
It's my baby on it.
นะครับ โอ้โหนะครับ
There.
ติดปลาดุกนะครับ โอ้เยอะเกินนะครับ นี่ทีเดียวนะครับ เอาตรงโขดหินนะครับทีเดียวเอง นะครับ ปลาดุกออกก่อนนะครับอันตรายนะครับ ออกไงล่ะท่าน เฮ้ย ออกแล้วนะครับปลาดุกนะครับ เดี๋ยวตกใจ ปลาดุกนะครับ
I mean, oh, where are you?
อ้าว ปลาดุกไม่มีเงี้ยงนะครับ
Oh.
ปลาดุกไม่มีเงี้ยงแสดงว่าปลาดุกตัวนี้หลุดนะครับ นี่ครับ โอ้ย นี่นะครับ
It's up.
ใส่ปลาดุกนะครับ ตัวใหญ่นะครับปลาดุก โอ้ยขากล้องกู
เอา ไม่ใช่นี่
ใช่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 
ว่า
หนูหลบไปก่อนโอ้
โอ้โนเบบี้น้องเนี่ย
นะครับเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่หนูจะเดินชนขากล้อง
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ นะครับค่อยๆปลดนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวหมด
อันนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีในรถอีกนะครับ
จิตเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวดีกูว่าโอ้
เนี่ยนะครับ บาทเดียวทีเดียวนะครับ
ย โอ้ยมันต้องฝัน
โอ้ยนะครับฉีกแหกันเลยทีเดียว โอ้นะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้
ออกไงล่ะทีนี้
ยังไม่มาซื้อไม่ได้
โอ้ยออกเข้าไปเข้าไป ออกยังไง
โอเคหนูเรื่องนี้นี่อยู่ไหนเนี่ย ยังไม่ใช่
นะครับ
ยังไม่
หาจอมออกไม่ได้นะครับ
ว่าได้ตัว
มันติดไปหมดนะครับตอนนี้
ที่
แหนะครับมันพันไปหมดเลย
ยังไม่รู้เรา
เดี๋ยวเอาในรถออกก่อนนะครับแป๊บนึง
อ๋อเหรอเนี่ยว่ะ
เอาในรถก่อนนะครับ
ว้าว
เฉพาะ
เนี่ย ที่กูดงได้ว่าไม่ได้
อันนี้เฉพาะในรถนะครับนี่ อันนี้เฉพาะในรถนะเดี๋ยวให้ดู
โฟนี่ดูป้า
ในรถนะครับ
ว้าวตรงนี้เลย
นี่นะครับในรถ
ว้าวเว้ยน้ำมันดูไปยังเลยป้า
หนูเข้าบ้านกันไปพ่อ
ว้า
เก็บปลาก่อนเหม็นเหม็น
ว เดี๋ยว
เหม็นปลาเหม็นปลา ไป นี่นะครับโอ้เยอะมากนะครับดู เอาไม่ไหวไม่ไหวนะครับปลาส้มต้องมาแล้วงานนี้นะครับ นี่นะครับดู นะฮะ ปลาตรงน้อย ครับดู
Yes.
มากนะครับ
Oh, wait.
ปลดเลยนะครับ เราน่าจะเยอะแยะ โอ้มีตังค์ด้วยนะครับ มีตังค์เข้าไปด้วย โอ้ย
In that minute, love me and again. Oh no! I buy money.
นี่นะครับ
More.
ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ปลดออกจากแห นะครับ
เอาขึ้นกว่า
โอ้โหวันนี้เพลินเลยนะดู ปลดออกจากแหก่อนนะครับเต็มกระมังนะครับวันนี้ ยอมนะครับวันนี้ยอม จริงๆเอาอีกได้นะครับ แต่ว่ากลัวเคอร์ฟิวนะครับ ก็เลยกลับก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับอันนี้ปลาธรรมชาตินะครับผมก็เลย โอ้กูจะเอาออกไงวะเนี่ย เล่นพันกันซะอย่างนี้นะครับ เอาออกยากนะครับ อันนี้ก็พันอีกแล้วนะครับ ออกยากเหลือเกินนะครับ ก็คือโบกนี้นะครับ เป็นคือหว่านไปแล้ว ติดเลยนะครับก็เลยต้องลงไปงมเอานะครับ ลงไปงมแหขึ้นมาคือไปโจมนะครับ ไปโจมเอาแหขึ้นมา ผลสรุปมันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
โอ้ไม่รู้เลย
โอ้ ย
ไม่ไหว
หนูเข้าไปกันเร็วเหม็นเหม็นเหม็นปลาเหม็นปลา เข้าไปกันลูกเร็ว
โอ้มานี่ใช่ไหม
เข้าไปเข้าไปเข้าบ้านกันไป ค่อยๆปลดออกก่อน นะครับ โอ้นะครับ มันติดไอ้นี่นะครับติดตะกร้อเบ็ดนะครับดู
อ๋อสวยอ่ะ
นี่นะฮะที่มันไม่ออกนะครับเนี่ย ติดตะกร้อเบ็ดนี่เองนะครับดู ทำไงอ่ะ กัดเอาออก
อ๋อยังไม่ได้ก่อน
ไม่ออก นะครับติดตะกร้อเบ็ดนะครับดู ไอ้นี่เองนะครับที่มันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวเอามีดก่อน
เดี๋ยว
ไปไหมเข้ามาเข้ามา เอามีดมา ดูนะฮะ มันเยอะมากนะครับต้องเอาออกนะครับ เข้าไป นี่นะครับต้องเอาออกก่อนนะครับ นี่ตะขอเบ็ดนะครับ ไม่งั้น ไม่ออกนะครับ นี่นะฮะ ติดตะขอเบ็ดนี่เองนะครับที่มัน ดึงแล้วมันไม่ออกนะครับติดตะกร้อนะครับ
ไม่ได้ไกลไหม
ตะกร้อแล้วก็ติดเบ็ดนะครับ ดูนะครับ ติดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าตรงนั้นก็เขาก็ตกเบ็ดกันเยอะนะครับ แต่ว่าฝนมันตกนะครับ น้ำมันย้อนกลับนะครับมันก็เลยปลาก็เลยขึ้นนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับนี่นะฮะ มันเยอะมากนะครับเยอะจนไม่ไหวนะครับ นะฮะ ดู นะครับโอ้โห นะครับดูเอาออกได้สบายแล้วง่ายแล้วนะครับ ตอนแรกมันไม่ออกนะครับดู อันนี้ก็ติดอะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม้นะครับ อันนี้ก็ติดปลานะครับดู นะฮะโอ้เข้าอย่างนี้เลยนะครับ แหนี่ขาดนะครับ แต่ว่า มันก็ยังใช้ได้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ขาดอย่างนี้เลยนะฮะ เอาอย่างนี้เลยดู นี่นะฮะ ไลฟ์สดให้ดูกันเห็นๆเลยนะฮะดู <laughs> ตามแนวคักๆนะครับดู นะครับ ดูนะครับดู ไม่ออกนะครับตัวนี้ ไม่ออกนะครับติดอะไรไม่รู้อ๋อติดเงี้ยงนะครับ นี่นะฮะ มันเข้าเพาหมดแล้วนะครับแต่มันไม่ออก นะดู เยอะนะครับวันนี้ นี่นะครับดู มันจะเยอะเกินนะครับ มันเยอะไปไหนนะครับ ตกหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับต้องนั่งซ่อมแหทั้งวัน นะครับดู นี่แม่หนึ่งครับประมาณนี้นะครับ นี่นะแม่หนึ่ง เยอะครับดู แม่หนึ่งก็เยอะอยู่นะครับดู โอ้โห นะครับ มันพันจนออกยากนะครับเนี่ย ดูนะครับ โอ้โหนะฮะ นี่ตัวนี้ นะฮะดู เก็บจนไม่รู้จะติดยังไงนะครับ ออกก็ยากนะครับดู นี่นะครับ ดูตัวนี้โอ้ ติดอะไรอ่ะ นี่นะครับ ดู ฮะ คือ รู้เลยว่าใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ผมใส่ปลาเต็มนะครับรู้เลยว่าไม่ได้ครับก็เลยต้องยกมาเลยนะครับ ยกมานี่เลย นะครับดู <laughs> มันเยอะมากนะครับ เยอะมากดู ไม่ต่ำกว่า20 โลนะครับเต็มกระมังอ่ะคิดดู นะครับ อันนี้หว่านให้คนอื่นด้วยนะครับประมาณเกือบ10 กว่าครั้งนะครับคนอื่นได้เป็นกระสอบนะครับหว่านให้เลยนะครับ เพราะว่าของผมเอามาเท่าที่เอามาได้นะครับ เราก็หากินแล้วก็แบ่งให้คนอื่นด้วยนะครับดูนะครับ นี่บาทเดียวนะเนี่ย บาทเดียวแล้วพอเลยนะครับเนี่ย ครั้งเดียวเราขึ้นเลยนะครับ เนี่ยบาทสุดท้ายนะครับเนี่ย ได้ ปลาดุกมาตัวนะครับ บาทเดียวแล้วพอเลยนะครับดู นี่นะฮะ นี่นะครับ จริงๆเอาได้อีกนะครับแต่ว่ามันกลัวเคอร์ฟิวนะครับ ก็เลยพอนะครับเอาเท่าที่ เราหามานะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ คือคนหาปลาเห็นอย่างนี้แล้วคือชอบเลยนะครับ นี่นะครับ หว่านแหลงทีเดียวนะครับรู้เรื่องนะครับ หว่านตรงปากท่อพอดีนะครับ ท่อน้ำไหลพอดีนะครับแล้วปลามันชอบนะครับ นี่นะครับ ผมต้องยกแหกลับบ้านนี้เลย เอามาทั้งนี้นะครับ คือมันปลดไม่ได้แล้วก็ มันใส่ไม่ได้นะครับมันใส่ เบาะรถก็ไม่ได้ครับเต็มนะครับ แล้วก็ใส่ถุงก็เต็มอีกนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือมาปลดที่บ้านนะครับ แต่ก็คิดในใจครับถ้ากระสอบปุ๋ยไปน่าจะดีนะครับ นี่นะฮะ กระสอบปุ๋ยก็น่าจะดีนะครับ นี่นะฮะเยอะ เยอะมากนะครับ นะครับ ไม่ยอมออกนะครับ ดูนะครับ เยอะมาก วันนี้ นะครับนู่นเดี๋ยว ยังไม่หมด นะครับนี่ออกมาก่อน ยังไม่หมดครับยัง อย่างนี้ซ่อมแหนะครับทั้งวัน นะครับแต่คืนนี้คิดว่า ตี 5 ตี 4 ตี 5น่าจะลองไปอีกนะครับไปเอามาสักหน่อยนะครับ ที่เดิมนะครับ ยังไงมันก็ได้นะ ดูนะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ มันเยอะจนไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับ คืนนี้แม่บ้านสงสัยไม่ได้นอนนะครับ <laughs> ทำปลาทั้งวัน นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับยก ประมาณ20 โลครับ20 โล นะครับหนักนะครับเต็มกระมังนะครับดู นี่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยว ไว้ ว่างๆเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับ